เสียงฝีเท้าบนชานชาลาสุดท้าย คืนหนึ่งในฤดูหนาว มีชายหนุ่มชื่อเคนตะ ต้องเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดด้วยรถไฟเที่ยวดึก ขบวนสุดท้ายออกจากสถานีตอนเกือบเที่ยงคืน สถานีเล็ก เงียบ และแทบไม่มีผู้โดยสาร แสงไฟนีออนบนชานชาลากระพริบเป็นจังหวะ เหมือนจะดับทุกเมื่อ ลมหนาวพัดผ่านช่องว่างระหว่างรางรถไฟ เสียงลมเสียดสีกับเหล็ก กลายเป็นเสียงหวิวแปลกประหลาด เคนตะมองไปรอบๆชานชาลา มีแค่เขาคนเดียว หรืออย่างน้อยเขาก็คิดแบบนั้น แต่พอเขามองไปยังม้านั่งปลายชานชาลา เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งเงียบๆ เธอสวมชุดกิโมโนสีขาว ผมยาวปิดหน้า นั่งนิ่งไม่ขยับเลยแม้แต่น้อย เคนตะรู้สึกแปลกๆ เพราะอากาศหนาวมาก แต่เธอกลับไม่ใส่เสื้อคลุมเลย เขาพยายามไม่สนใจ คิดว่าอาจเป็นนักท่องเที่ยวหรือคนในพื้นที่ที่มีธุระดึกๆ เสียงประกาศรถไฟดังขึ้นเบาๆ ผ่านลำโพงเก่าๆ รถไฟเที่ยวสุดท้ายกำลังจะเข้าสู่ชานชาลาที่หนึ่ง เคนตะถอนหายใจด้วยความโล่งใจ เขาอยากขึ้นรถไฟและกลับบ้านให้เร็วที่สุด แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง กึก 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 เหมือนเสียงใครบางคนเดินลากเท้าอยู่บนพื้นคอนกรีต เขาหันไปมองต้นเสียง ผู้หญิงคนนั้นกำลังยืนอยู่ แต่แปลกตรงที่เธอไม่ได้เดินตามทางปกติ ร่างของเธอค่อยๆ ขยับเข้ามา โดยไม่ยกเท้าจากพื้นเลย เหมือนกำลังลอย เคนตะรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว เขาก้มหน้าลง แกล้งทำเป็นดูโทรศัพท์ แต่หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินชัดในหูตัวเอง เสียงลากเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กึก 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 จนกระทั่งมันหยุดอยู่ข้างหลังเขา ลมหายใจเย็นเฉียบพ่นลงมาที่ต้นคอ คุณเห็นฉันไหม เสียงผู้หญิงแผ่วเบาเหมือนกระซิบอยู่ในหู เคนตะตัวแข็งทื่อ ไม่กล้าหันกลับไปมอง ทันใดนั้น ไฟบนชานชาลาก็ดับพรึบลงทั้งแถว เหลือเพียงแสงจากอุโมงค์ที่รถไฟกำลังจะออกมา เสียงล้อเหล็กบดรางดังสนั่น เขาไม่คิดอะไรอีก รีบวิ่งขึ้นรถไฟทันทีที่ประตูเปิด ประตูปิดลงอย่างรวดเร็ว เคนตะทรุดตัวลงนั่งหอบหายใจอย่างหนัก มือยังสั่นไม่หยุด เขาคิดว่ามันคงจบแล้ว แต่เมื่อเงยหน้ามองไปยังประตูกระจกที่สะท้อนภาพด้านหลัง เขาเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่